这真大呀！啊！有人就在附近。
注意这个地方。
หากใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ ซี โก ที เอช บริการเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout Valorant อาร์ โอ วี Free Fire หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย Arena Breakout ก็ราคาย่อมเยา อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใน description
โอเค เช็คให้
子真大呀！啊！有人就在附近。
注意这个地方，注意这个地方，
มัน save อยู่
注意这个地方。
อยู่ safe แค่กูอยู่ safe อยู่ ผมมาแก ผมแม่งเป้าผม ถ้าผมเก็บเองจะเลยเถอะ โอ้เซ็งว่ะตอนวิ่งมันผมแม่งเก็บเอง หน้าเลยแก วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา มันไงเวลาวิ่งมายิงไอ้สโคปมันจะพับเองเซ็ง ล้มรอบสองที่แกชุบเว้ย แต่ผมจุดเต้นแล้วว่ะแก
注意这个地方。
เมลอนนะ ผมเมลอน แกผมเจอละแกอยู่ตรงนี้เลยแกนอนนอนตรงนี้เลยแกนะผมเนี่ยนอนตรงในท่อระบายน้ำมาแก นอนหน้าท่อเลยแกวิ่งมาแกจะเห็นเลยนอนอยู่ เออเดี๋ยวมาให้นี่นี่แกเห็นในท่อตรงนี้นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยข้างล่างนอนอยู่ เหี้ยไม่งนอนแบบ หา โอ้ย จริงจังไม่ได้แกไม่ตลก ไม่ตลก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  อันนี้ไม่มี
注意这个地方。
ไหนอะ
注意这个地方。
เห็นปะ ครับ ไปเล่นแก มันเห็นไม่ได้ โอ้ยว่าแกหายไปไหนเนี่ยแกวิ่งแกวิ่งอ้อมอยู่เอ๊ะ เดี๋ยวมา มันมันใช้ปืนอะไรแก โอ้ เจ๋ ได้ เอ เอ็กซ์ มาแก อืม อยู่วะ เดี๋ยวขอเจอบ่อยๆแต่ถึงๆนะขอบ่อยๆเลย โอ้เสียดายว่ะไอ้เหี้ยเออเสียดาย เอ เอ็น ว่ะ เอา เอ็ม เค ป่ะแกผมไม่ได้เอานะ เอ็ม เค ของแกป่ะเนี่ยใช่ป่ะ เอา <laughs> โอเค สามหมื่นนี่คุ้มไหมวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพวกเราเลย เอ็ม เค อันนี้ เอ็ม เค ของคุณใช่ป่ะ ตั้งอยู่นะ แล้วเล่นศพอ่ะ อ๋ออ๋อนี่ของผมเหรอ เล่นศพอยู่ แกเอาโครง เอ็ม เค วะล่ะสร้าง เอ็ม เค อะผมน่าจะไม่ไม่ได้คล่องขนาดนั้น ไม่ไหวแล้วตาเดี๋ยวตาหน้าเอาเป๋าใหญ่มาดีกว่าวะดูทรงละ แกเอาเท่าไหร่อ่ะ ว่าสองแสนเลยแค่นั้นเหรอสองแสนได้มากกว่านี้ดิ เอาดีๆแก ผมออกห้าแสนห้า ใช่ผมก็ทิ้งผมไม่เอา ผมจะ ใน ในของผมในกระเป๋าผมว่ามีมีปืนอยู่สี่กระบอกเลยแกในกระเป๋าผมอะ หมดแล้ว แกเก็บศพแล้วนี่ไง แกเห็นศพ แกเห็นศพฟรีตัวที่แกบอกปะไอ้ศพฟรีสองตัวที่แกที่มันนอนแอ่งอ่ะ นั่นแหละ ก็แซบมาสองศพเลยอิ่มเลยอะเห็นแก่ตัวไปหน่อยอ่ะ เหี้ย เก็บแล้วไม่ได้มา นี่ก็ของม่วงหมดเลย ไอ้คอไก่ให้เราเล่นสนามอย่างเดียวเลยว่ะใจคอเรา เอา เอาแล้วปืนกลนะแกทิ้งเหรอ ผมเลยอย่างช้าเลย อะไรคิวเป็นตัวเดียวออกห้าแสนเลยแก โคตรเชี่ยเลย เออ ได้ศพฟรี